ใกล้แล้ว ใกล้จะทะยานฟ้าแล้วท่านลงมาแล้ว เริ่มแล้ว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  โอกาสหลอกมีไหม โอกาสหลอกขึ้นมีนะครับ เพราะว่าโมเมนตัม MACD ยังอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าท่านใดจะตัดสินใจ sell ไปสักไม้สองไม้ก็ sell รีบ sell นะครับ เพราะมันเหมือนมันจะหลอกว่าจะขึ้นรอบนี้ มันเหมือนมันจะหลอกว่าจะขึ้นเราดูดิว่าเป็นจริงไหม ถ้ามันขึ้นเราตาม buy นะฮะ เราจะตาม buy นะถ้ามันขึ้นนะ เพราะมันขึ้นสูงแต่ว่าโมเมนตัม MACD ยังอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรท่านเห็นไหม นี่ เนาะ บางครั้งเราก็ต้อง ประเมินสถานการณ์ ตามที่ เห็นนะครับว่า มันหลอกเราบางทีนะ ลงต่ำแล้วบายก็ท่านนะ ต่อเนื่องนะท่านนะ โอ้พาราโบลิกซ่า ลงต่ำๆกว่านี้หน่อย ต่ำกว่านี้เราบายต่ำกว่านี้เราบาย มันแรงมันเยอะตอนนี้มันกำลัง ดีดขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นไปขึ้นไปเห็นไหม จำพฤติกรรมมันไว้นะครับพอถ้ามันขึ้นมันขึ้นต่อ เราก็ จังหวะต่ำๆเราก็บายนะครับแค่นั้นเอง ไปอย่างนี้โอกาสขึ้นมีไหมขึ้นต่อเนื่องมีนะลงต่ำๆแล้วบาย ต่ำเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ต่ำเท่าไหร่ยิ่งดี ดูสิ จังหวะต่ำหายาก หายาก แต่อีกไม่นานจะลงนะครับท่านอีกไม่นานมันจะลงนะ เพราะว่าจระเข้มันอ้าปาก แล้วลดหลั่นลงมามาดูกันรอบนี้มันจะดีดขึ้นตอนท้ายไหม ถ้าลงนะฮะตาม sell นะครับทีนี้นะ เห็นไหมรอบนี้7 8 2 3 1 0จบครับเห็นไหมยังได้เนาะ ก็ยังได้ ทีนี้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวนะ มันหลอกมันเหมือนหลอกนะฮะ รอบที่แล้วเหมือนจะลงนะครับ มันจะมีลงจริงนะครับทีนี้เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนครับ ปล่อยมันไปก่อน รอบนี้ปล่อยมันไปก่อนนะอ้าปากแล้วกันขึ้นสูงๆนะสูงๆแล้ว sell sell ไป sell ไป sell ครับ sell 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 ดูกันครับ สูงได้แค่นั้น นะ ดูสิ จั่วเราก็ไม่ได้ตรงบนจั่วเราไม่ได้ เราได้อยู่ ลดหลั่นลงมาหน่อยไหวไหมตรงนี้ ภาวนาลงมา ขึ้นหลายรอบแล้ว6 5 4 3 2 1จบนะเห็นไหมสวยงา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 มเห็นไหมจระเข้มันอ้าปากแล้วก็ผงาดฟ้า ขึ้นสูงแล้วก็ sell ต่อครับ sell ไว้ก่อน อ๋อแต่ต้องสูงนะท่านนะดูแล้ว ยังมีเวลายังมีเวลา มันโค้งโก่งลงลักษณะแบบนี้ก็เราก็เดินตามระบบ ดูดิ แต่ มันไม่ให้เราสูงมากนักไง ก็ต้องเสี่ยงนะ โมเมนตัม MACD ก็ อยู่อ่อนๆลงมาทาง นี่ฮะเส้นศูนย์สูตรเนาะ ดูที่ เวลามันเหลือเยอะเหลือเกิน เอาลงมาลงมาลุ้นกันหน่อย เราจังหวะของเราก็ได้สูงไม่เท่าไหร่นะแต่ก็ ฆ่ากันเลย ยังได้ยังได้โอ้ยยังได้เนาะท่านเนาะ เนาะ ถ้าท่านใด เสียงมาจากไหนอีก อ้าว sell ต่อเดี๋ยวนะ ขึ้นสูงสูงมันหลอกเหมือนจะขึ้นนะเนี่ยลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวนะ สูงสูงไว้แล้วก็ sell เหมือนดึงลงข้างล่างนะดูดิ มันหลอกเหมือนจะขึ้นนะแต่ว่า นะมันจะขึ้นจริงๆอยู่นะ ไม่นานนะ มันจะมีรอบที่มันหลอกเราว่าเหมือนจะขึ้น แต่นั่นเป็นการสื่อสัญญาณว่าอีกไม่นานมันจะขึ้นนะครับ นะให้ท่านจำไว้นะ รอบที่แล้วนะถ้าใครบายไปในเสร็จมันเลยว่ามันหลอกเหมือนจะขึ้น เห็นไหม เนาะ อ้าวทีนี้มันมีโอกาสขึ้นจริงไหม แต่นะครับเดี๋ยวก็ดูไปก่อน เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับถ้าลักษณะแบบนี้ยิงแบบนี้นะ ปล่อยมันลงมาก่อนครับตอนนี้นะเห็นไหม กระชากลงยาวได้กระชากขึ้นยาวได้เช่นเดียวกันเอารอบนี้บายครับ ว้าว บายไว้ก่อนครับลงต่ำๆแล้วบายไว้ก่อนครับ ลงต่ำๆแล้วบายไว้ก่อนต้องตัดสินใจ นะ ยังมีเวลาเยอะนะเอาดูกันครับดูกัน ลงต่ำมากนะแล้วก็ ลงมานานแล้วไงมันจะหลอกเราอยู่หรือ เพราะว่าพาราโบลิกซ่าก็อยู่ใต้ท้องเครื่องบินแล้วนะตอนนี้นะ ลุ้นกันภาวนานะ มันแรงขึ้นแล้วนะมันมีแรงขึ้นแล้วนะยังจะลงอยู่หรือ เอาขึ้นไปขึ้นไปทะยานฟ้าเลย ทะยานฟ้าทะยานฟ้า ทะยานฟ้าขึ้นไปนี่เห็นไหมพาราโบลิกซ่าทะยานฟ้าสวยงาม โอ้ อียะอีจ้ะเอ้ยจบครับท่านนะ เห็นไหม ถ้าใคร sell ไปก่อนหน้านี้ก็เสียใจด้วยนะ ส่วนใหญ่เห็นพวก sell เยอะแยะเลย ท่านมีแรงขึ้นนะท่านต้องลงต่ำๆแล้ว buy นะท่านนะมันมีโอกาสขึ้นต่อนะท่านนะ ลงต่ำๆแล้ว buy เลยจริงๆแล้ว นะลงต่ำๆแล้ว buy หาจังหวะ มีโอกาสดีดขึ้นต่อท่านนะ ก็ต้องเสี่ยง เพราะว่าแรงปีนมันมีอยู่ไง บางทีมันเพิ่งขึ้นมา ปีนขึ้นไปอีกได้อีกนะ ไหวไหม4 3 2 1จบครับเป็นของเราเห็นไหม ผมบอกแล้วตัดสินใจเห็นไหมการตัดสินใจสำคัญมาก ต้องกล้าเสี่ยงเนี่ยลงมา แล้ว บายต่อแล้วท่านนะ ต่ำๆยิ่งดีครับ นี่ถ้ามันขึ้นรอบที่3แต่เราได้ต่ำๆเป็นดี เนาะเหมือนมันจะหลอกเราว่ามันจะลงแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็ดูนะว่าจะเป็นจริงไหม สุดท้ายมันดีดขึ้นนะ มาลุ้นกันครับรอบนี้จะเป็นอย่างนั้นไหม <laughs> ถ้ามันลงต่อเนื่อง นั่น เห็นไหม เฮ้ยนั่นเฮ้ย หลอกเราเหมือนจะลงนะยังมีเวลาเอามาดูกันว่าจะเป็นจริงไหม7 6 5 4 3เฮ้ย2 1โอ้จบ เห็นไหม เนาะ หลอกเราเหมือนจะลงสุดท้ายขึ้นนะเอาลงต่ำๆแล้วบายต่อท่านนะยังมีโอกาสเพราะว่า เดี๋ยวนะถ้าท่าน ได้จังหวะไม่ได้อย่าเพิ่งเข้าไป ยังมีแรงดีดอยู่ ท่านยังมีแรงดีด พาราโบลิกซ่ายังไม่ปรากฏบนท้องฟ้าแสดงยังไม่ถึงเวลาลง พาราโบลิกซ่าอยู่ใต้ท้องเครื่องบินอยู่ตอนนี้มีสิทธิ์ขึ้นต่อ ลงต่ำๆต่ำกว่านี้หน่อย บาย ต่ำเมื่อไหร่เรา buy ต่ำเมื่อไหร่เรา buy ดึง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  อย่าลงมาขึ้นไปเลยแรงดีดยังมีอยู่ครับ มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นอย่ากระชากแล้วกัน กระชากขึ้นได้ ห้ามกระชากลงไปเลยครับ พาราโบลิกซ่าอยู่ใต้ท้องเครื่องบิน มันก็แนวราบๆนะ ภาวนาครับภาวนา ยังไงกราฟก็อยู่สูง เป็นปัญหามากเลยกระชากเนี่ยตอนท้ายๆนั่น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 เอาขึ้นไปจบจบไหมจบโอเคเลยท่านโอ้โห ลุ้นกันแทบตาย ไม่ดีอยู่ข้างบนอยู่เอา มีโอกาสขึ้นนะฮะเอา บายต่อนะครับทีนี้เอาลงต่ำๆแล้วบายครับทีนี้ โดนหลอกคราวที่แล้ว รอบนี้มันจะหลอกเราอีกไหม ยังมีแรงอยู่นะ ไหวไหมไหวไหมกระชากขึ้นไป กระชากขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเห็นไหม เห็นไหม เอาคืนมา นะ เอาคืนมา ยังมีโอกาสขึ้นนะยังมีโอกาสขึ้นครับ สูงสูง สูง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 แล้วก็เซลครับโอ้โห ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกหน่อยที่แล้วนะ โอ้โหเล่นงานอย่างนี้เลยอ้าวมา sell ต่อ sell สูงสูงไว้โอ้โห กระชากลงมาทันไหมเนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรมเลยเนาะงานนี้ ยังมีเวลาครับยังมีเวลา ยังมีเวลายังมีเวลาโอ้โหกระชาก อย่างนี้อันตรายสำหรับเรา ท่าน นะ ลงมาซะลงมาลงมาเห็นไหมขึ้นไปแล้วยังลงมาได้เฉยเลยลงต่ำได้ก็ขึ้นสูงได้เช่นเดียวกันโอ้โห อย่าขนาดนั้นเลยอย่าขนาดนั้นเลยครับ อย่าขนาดนั้นเลยอย่าขนาดนั้นเลยนะลงมาก็ลงมาเลย โอ้สวยงามนะรอบนี้สวยงามนะ สวยงามสวยงามจระเข้ลงจริงๆด้วยนะโอ้เนาะท่านเนาะ สุดยอดนะเนี่ย อ้าวขึ้นสูงสูงอีกครับสูงสูงแล้ว sell นะท่านนะเอากันสูงสูงแล้ว sell นะ โมเมนตัมไม่ดีอยู่ใต้เส้น00นะครับ จังหวะสูงสูงได้เป็นดีนะครับ สูงแล้วก็ sell ซะ ต้องตัดสินใจ เสี่ยงนะครับ ลงต่อเนื่องนะบอกไว้ก่อน ยังมีโอกาสลงอีกนะ ได้สูงๆกว่านี้หน่อย เฮ้ย ไม่ได้สูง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  เมื่อกี้ลงมา2รอบนะ โอกาสลงรอบ3แต่เราต้องได้สูงๆหน่อย จังหวะสูงมันหายากไง มีลุ้นมีลุ้นครับ ลุ้นเป็นของเรา เพราะว่า ดูสังเกตเส้นครับ ชี้ลงมาแล้วสามยกเว้นกระชากอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ นี่เส้น3เส้น ดิ่งลงมาอันนี้ก็โมเมนตัม MACD เห็นไหมครับ ลิ้นจระเข้ RSI เป็นไงอยู่ใต้เส้น 30% เดี๋ยวลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว เนาะ ภาวนานะครับอย่าให้กระชาก น่าจะเป็นของเรา น่าจะเป็นของเรา อ่ะก็สมควรแก่เวลานะท่านเนาะมันนั่งนานเกินไปก็อันตราย เพราะว่า เราก็ นั่งนานแล้วนะครับ นะ ยังไงก็ไปฝึกนะครับฝึกวิเคราะห์นะเดินตามระบบสยบกำไร นะครับนะที่สำคัญนะครับประมาณตนเองอย่าโลภนะครับ อ่ะไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ